สวัสดีค่ะพี่น้องแพมแพมแพม สวัสดี เอฟ ซี สองสาวกรรณิกา ชาแนลเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ไปทางใดมาทางใดหลงทางมาได้มากินข้าวนำสาวเจยผู้นี้
มาพี่น้องแซ่บแซ่บ
กินข้าวกับอีหยัง
หมกเขียด
หมกเขียด
หมกเขียดสาวเจย
ฝีมือบ่าววิทย์อืมมา มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง
แซ่บ แซ่บแซ่บ
พอดีเขามาเบิ่งงานเขามาเบิ่งหน้างานเขา ค่ะ เบิ่งเครื่องเสียงก็เลยแวะมาหาแวะมาเล่นน้ำค่ำมืดดึกดื่นแล้วแหละสี่ทุ่มกว่า <laughs> จักทุ่มอะประมาณทุ่มเออประมาณทุ่มกว่าเออบ้านๆค่ะ
อืม ถุ่มกลัวเองใหญ่วะ
ต้อนรับแขก
มันแก่ไม่ร้อนเฮีย
ต้อนรับแขกต้อนรับแม่ม่าน
อืม
คนท้องคนใส่
แต่เนาะ
อืม
แซ่บแล้วนี่
กะ หมกเขียดแล้วก็นึ่งข้าวเหนียว ข้าวเจ้าเบิดพอดี กินหลายๆกินเผื่อ นี่น้ำ
อืม
อืม ให้ล่ะ เบาสุวิท
มาสู้ไปเป่าเครื่องอยู่พุ่น
เฝ้าเครื่องกินให้แซ่บๆเด้อ
เบิ่งลูกน้องอยู่ทั้งนี้สันผู้เดียว
ส่ำนี้แหละค่ะ
สวัสดีค่ะ
กินก่อนแซ่บๆ
<laughs> กินก่อน